สวัสดีแซนต้าโอ้20เลยเหรอโอ้ โอ้เยอะอยู่นะทุกคน
看齐墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันเอง <laughs> ให้ตายเถอะทุกคน damage มันเท่าไหร่เนี่ยทุกคนโอ้โหมันตีกันแบบไวมากๆเลยนั่นเองนะกระดาษของเราเนี่ย damage ก็ถือว่าเป็นที่เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับทุกคนเราจะไปสอนนะฮะทุกคนวิธีการฟาร์มนะฮะเจ้าตัวเหรียญตัวใหม่กันนั่นเองนะฮะคือรอบนี้ทุกคนมันเป็นจุด bug ไว้ทุกคนที่อยู่ภายในเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองและจุด bug นี้นะครับน้องๆน้องๆเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด2เหรียญด้วยกันนะฮะนั่นคือเจ้าตัว Rainbow Coin นะครับแล้วก็ในส่วนเจ้าตัว Candy แล้วกันนะฮะผมขอเรียกมันว่าเป็นเจ้าตัว Candy แล้วกันครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูกันทุกคนว่าเราเนี่ยจะต้องทำในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเรามีร้าน Roblox มานำเสนอกันอีกแล้ว ซึ่งร้านที่เราจะมานำเสนอกันนะครับน้องๆมีชื่อว่า Twenty Shop กันนั่นเอง โดยที่ทางร้านนะครับน้องๆโดดเด่นเรื่องกล่องสุ่มไก่ตันกันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตัน V1 หรือว่ากล่องสุ่มไก่ตัน V2 รวมไปถึง ID ไก่ตันผลตื่น3-6 หมัด ทางร้านก็มีบริการด้วยเช่นกันครับน้องๆหรือว่าใครอยากได้ไก่ตันผลตื่น 6 หมัดการันตีผลตื่นแบบ 100% ทางร้านก็มีขายด้วยเช่นกันครับทุกคน รวมไปถึงมีบริการสุ่มดาบโยรุสุดเทพและ 6 หมัดดาบคู่โอเด้งทางร้านก็มีบริการด้วยเช่นกันครับน้องๆ และในอนาคตนะครับน้องๆ ทาง Twenty Shop เนี่ยก็จะมีบริการอื่นๆอีกมากมาย น้องๆ สามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วที่ Facebook Fanpage Twenty Shop และเว็บไซต์ www.twentyshop.rdcw.xyz ครับน้องๆ
ซึ่งอันนี้นะครับน้องๆเป็นจุดบั๊กนะครับทุกคนที่เราเนี่ยไปเจอมาจากทางฝรั่งกันนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเว้ยทุกคนทำให้เรานะครับน้องๆอยากเอามานำเสนอฝากน้องๆกันนั่นเองนะฮะก่อนที่แซนต้าจะเริ่มขึ้นภายใน10 นาทีนี้นะครับน้องๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองในส่วนของเจ้าตัว Rainbow Coin ก่อนละกันนะครับอย่างแรกเลยครับทุกคนให้เราเนี่ยทำการถอนสัตว์ออกก่อนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอนก็ได้แต่ว่าพี่เนี่ยอยากทำการถอนนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆให้เรานะครับทุกคน warp นะฮะไปในส่วนเจ้าตัว hardcore mode กันนั่นเองใช่แล้วครับทุกคนน้องๆนะฮะต้องสามารถไปในส่วนเจ้าตัว hardcore mode ได้นะฮะว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยไม่สามารถไปในส่วนตัว hardcore mode ได้นะครับจุดบั๊กจุดนี้นะฮะน้องๆเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้กันนั่นเองนะฮะไปเลยทุกคนใช้เจ้าตัว hoverboard ของเรานะฮะแล้วก็ทำการสไลด์ในส่วนเจ้าตัวประตู hardcore mode กันเลยนั่นเองนะฮะง่ายๆนะครับแล้วก็ easy easy เลยนั่นเองนะฮะซึ่งจุดบั๊กนี้นะครับน้องๆมันจะทำให้น้องๆนะครับได้เงินแบบมหาศาลมากๆเลยนั่นเองถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว rainbow coin ที่เราได้มานะครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ 3.4 T เลยนั่นเองนะคือแบบมันเยอะมากๆเลยเว้ย T นี่คือแบบว่าเป็นระดับแบบพันล้านหมื่นล้านเลยนะครับน้องซึ่งเราเนี่ยก็สามารถทำออกมาได้ในรูปแบบนั้นนะฮะไม่ใช่สิทุกคนไอ้ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว T นี่คิดว่าน่าจะเป็นระดับแบบล้านล้านอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับทุกคนอย่างแรกเลยครับทุกคนให้เรามาในส่วนเจ้าตัว hardcore mode กันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นครับทุกคนให้เราเนี่ยเข้าไปในส่วนของแบงค์นะฮะพอเข้าไปในแบงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่ My Bank ของเรานะฮะแล้วเราเนี่ยทำการฝากนะทุกคนเป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคนที่มี damage เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าตัว hardcore mode กันนั่นเองซึ่งของเราเนี่ยทุกคนมีเจ้าตัวทองตัวนี้นะฮะที่มีประมาณ 100T กันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็ให้เราเนี่ยเอาสัตว์ยักษ์เนี่ยเข้าไปใส่นะฮะจะใส่กี่ตัวก็ได้ทุกคนจะใส่1ตัวก็ได้นะฮะหรือว่าจะใส่แค่2ตัวหรือจะใส่ทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยต้องมีสัตว์ในส่วนเจ้าตัว hardcore mode กันนั่นเองหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็ทำการฝากไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันต้องรอ7วิอ่ะทุกคนโอ้โหนี่ถือว่าเป็นเวลาที่ delay มากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะทำการกดฝากใหม่ดูดิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงsuccessful เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่มันเนี่ย successful ในรูปแบบนี้แล้วนะครับน้องให้เราเนี่ยทำการกด teleport ครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า normal mode กันนั่นเองนะฮะเราจะทำการวาร์ปกลับไปที่เจ้าตัว normal mode ในรูปแบบนี้นะฮะน้องๆเนี่ยอย่าทำการวาร์ปนะฮะทุกคนหรือว่าทำการ teleport หรือว่า TP ไปนะฮะเพื่อในส่วนของเจ้าตัวโลกอวกาศกันนั่นเองนะฮะเราต้องกลับไปที่เจ้าตัว normal mode กันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากนั้นก็กด skip ไปนะฮะเพื่อที่เรานะครับทุกคนจะทำการถอนสัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยฝากเข้าไปกันนั่นเองกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอย่างเช่นผมจะทำการวาร์ปไปในส่วนโลกใหม่ละกันนะฮะ Christmas World นะฮะ Wonderland ของเรานะฮะเป็นด่านที่ popular มากๆเลยนะตอนนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็ให้เราเนี่ยทำการเข้าไปที่ธนาคารของเรากันนั่นเองนะฮะและเราเนี่ยก็ทำการดึงสัตว์เลี้ยงนะฮะที่เราเนี่ยเข้าไปฝากเมื่อสักครู่นี้นะฮะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราฝากไปใช่ไหมทุกคนเราทำการฝากสัตว์ยักษ์ไปทั้งหมดนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว hardcore mode อยู่1ตัวถูกต้องไหมทุกคนแล้วเราก็ทำการดึงออกมากันนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าโอ้มีเวลา delay ครับน้องๆแหมมันเหลี่ยมจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย โอเคทุกคนถ้างั้นเนี่ยเราก็ต้องการรอเวลา delay นะฮะ10วิแล้วทุกคนโอ้โห แต่ว่าเนี้ยเนี่ยสิ่งที่พี่เนี่ยเอามาให้น้องๆได้ดูกันนะครับทุกคนมันเป็นพิธีการนะทุกคนในการใช้ bug นะฮะแต่ว่าเป็นเจ้าตัว rainbow coin กันนั่นเองในส่วนเจ้าตัวเหรียญใหม่เนี่ยมันก็คล้ายๆกันเลยครับทุกคนแต่ว่าเจ้าตัวเหรียญใหม่เนี่ยเราต้องรอในส่วนเจ้าตัวซานต้ามากันนั่นเองsuccessful แล้วทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราห้าม add สัตว์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมเลยนั่นเองคือแบบว่าเราดึงมาแค่นี้นะครับแล้วก็ทำการปล่อยไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูในส่วนเจ้าตัว rainbow coin เลยดีกว่าซึ่ง rainbow coin นะครับน้องๆนั่นคือในส่วนเจ้าตัว free gift กันนั่นเองถ้าเกิดเรารับตัวแรกไปนะฮะดูดิได้มาเท่าไหร่ทุกคนโอ้22 ล้านนะฮะแล้วเกิดรับอันนี้ล่ะทุกคนโบไป1ทีนะฮะโอ้ โอ้ยเพชรเยอะอยู่ทุกคนแต่อันนี้เนี่ยน้องๆพี่ก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยทำการแก้ bug แล้วหรือยังนะฮะดูเหมือนกับว่าจะทำการแก้ bug แล้วนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะแต่อันนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นวิธีการฟาร์มกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราต้องไปลองดูเหรียญตัวใหม่กันครับน้องๆว่าถ้าเกิดเจ้าตัวเหรียญตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนไปครับน้องๆเราทำการวาร์ปนะฮะทุกคนกลับไปที่โลกอวกาศของเราอีกหนึ่งครั้งนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยทุกคนจะไปในส่วนเจ้าตัว hardcore mode กันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็จะทำซ้อนในรูปแบบนี้นะฮะเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนถ้าเกิดทำในรูปแบบนี้ปุ๊บนะฮะแล้วเจ้าตัวซานต้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่กันนั่นเอง และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ40วิแล้วทุกคนและเราเนี่ยทำการ add นะทุกคนเป็นสัตว์เลี้ยง hardcore mode นะฮะไปทั้งหมด2ตัวด้วยกันนั่นเองนะฮะและที่เหลือเนี่ยทุกคนก็เป็นพวกสัตว์ยักษ์นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราก็ทำการดึงออกมาทั้งหมด2ตัวด้วยกันกันนั่นเองนะฮะวิทออกมาเลยทุกคนโอ้รอ20วิ what the heck ผมมายืนรอตั้งนานทุกคนโอ้โห ให้ตายเลยทุกคนอันนี้มันถือว่ามีความเหลี่ยมแบบมากๆเลยนะทุกคนทำเป็นเล่นไปโอ้โหรอ8วิเว้ยทุกคน คือแบบผมมายืนรอตั้งนานแล้วอ่ะทุกคนโอ้ตัวเกมนี่พี่คิดว่ามันอาจจะแก้บั๊กไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับน้องๆแต่ว่าก็ไม่แน่ครับทุกคนดีไม่ดีนี่เราอาจจะใช้งานมันอีกได้ก็เป็นไปได้กันนั่นเองนะฮะรอบนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด8ตัวเลยนะครับน้องๆว่าเราเนี่ยดึงเจ้าตัว hardcore mode นะฮะออกมาอีก2ตัวด้วยนั่นเองนะฮะโอเค successful เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนดูได้ทุกคนแซนต้าเราอยู่ไหนนะฮะแซนต้าอยู่ด้านบนทุกคนโอ้โห นี่ไงทุกคนมีคนมายืนรอแซนต้าด้วยสวัสดี ดูดิทุกคนว่าแซนต้าเนี่ยจะให้ถุง gift เรานะฮะแล้วเราเนี่ยจะได้เหรียญเท่าไหร่กันนั่นเองนะฮะมาแล้วมาแล้วดูดิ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 สวัสดีแซนต้าโอ้20เลยเหรอโอ้ โอ้เยอะอยู่นะทุกคนโอ้โหมันเหมือนจะเยอะนะทุกคนแต่ว่ารอบแรกเนี่ยที่ดูมันทุกคนคือแบบมันมีเยอะมากกว่านั้นเลยด้วยซ้ำนะฮะทุกคน what Oh my god เน็ตหลุดทุกคน <laughs> เน็ตหลุดเอ้ยมาแล้ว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 โอ้ holy shit holy shit holy shit โอเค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 เฮ้ยยังไปได้อยู่เนี่ยทุกคนถึงเราจะเน็ตหลุดก็ตามตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามันกำลัง run ไปเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนจริงๆแล้วนะครับน้องๆก่อนที่มันจะทำการแก้บั๊กครั้งแรกทุกคนเราเนี่ยจะได้เงินแบบเยอะมากๆนะมันเยอะขนาดที่แบบว่าเป็นหลัก T เลยทุกคนซึ่งภายในกลุ่มนี้ทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะได้ประมาณถึง100 T เลยนั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยเรามีแค่ประมาณ 1.2 T ใช่ไหมทุกคน100 T เนี่ยคือแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับน้องๆเพราะว่ามันตันแค่99 T กันนั่นเองนะฮะน่าเสียใจอ่ะทุกคนที่เรามาใช้ในส่วนของบั๊กตรงนี้ไม่ทันกันนั่นเองนะมันเกิดขึ้นเมื่อคืนครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการใช้บั๊กตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะหุยแต่ว่าเพชรเราก็ได้เยอะอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปนะดูดูดูโอ้โหมีในส่วนของกล่อง gift ด้วยอ่ะทุกคนอยากตีเหลือเกินทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเดินตามคุณลุงแซนต้าก่อนละกันนะมันดูจริงนะเนี่ยทุกคนโอ้โหข้อดีของ game pass ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะจะได้กลับมาเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน ถึงว่าจะได้หลักทีเหมือนคนอื่นบ้างนะโอ้โหเรามาช้าเกินไปว่ะครับน้องๆโหน่าเสียใจแท้เลยนะฮะดูต่อทุกคนดูต่อนะฮะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณลุงแซนต้าเรานะฮะใกล้จะไปแล้วนั่นเองนะครับน้องๆได้มากี่ล้านเหรียญแล้วพี่ก็จำไม่ได้แล้วทุกคนว่าเราได้ทั้งเหรียญด้วยนะฮะแล้วคนแล้วก็ได้ในส่วนเจ้าตัวเพชรด้วยนั่นเองนะจะเลี้ยวโค้งแล้วคุณลุงแซนต้าโอ้โห เรายังไม่เคยได้เจ้าตัว hug snowman เลยนะทุกคนเอาจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนรู้สึกว่าจะเริ่มได้กันไปซะส่วนใหญ่แล้วนั่นเองนะเลี้ยวซ้ายแล้วทุกคนเลี้ยวซ้ายแล้วนะฮะโอเคตอนนี้รู้สึกว่าคุณลุงแซนต้าเราจะเริ่มเหินแล้วนะครับน้องๆโอ้ยได้ boost ได้ boost โอเคโอ้บ๊ายบายนะคุณลุงแซนต้าแต่อย่างน้อยก็หย่อนถุง gift สักหนึ่งทีมาให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เป็นไปไม่ได้อะทุกคนโอ้โหเสียใจแท้เลยนะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนทำเป็นเล่นไปนะและเนี่ยทุกคนคือจุดบั๊กนะทุกคนที่อยู่ภายในเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองสำหรับใครที่เคยได้ใช้บั๊กตัวนี้ไปแล้วนะฮะก็ลองมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์กันได้นะฮะว่าได้กันไปทั้งหมดกี่ทีกันนั่นเองนะฮะสำหรับตัวพี่แล้วเนี่ยพี่ได้มานะทุกคนอยู่ที่ประมาณ 200-300 B ได้นะฮะแต่ว่าไม่ถึง 1T กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้า เจอใหม่ครับผมสวัสดี
Hey, why do I know that my time coming up?
ครั
Out of my mind, all my time ain't enough.
บบ๊ายบา ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.